สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ ออกป่าเหมือนเดิมครับช่วงเช้า ช่วงบ่ายก็ลงตลาดนัด ออกมาตามหาเห็ดละโงกครับวันนี้เห็ดละโงก ไม่รู้จะเจอหรือเปล่า เห็นเขาบอกเห็ดละโงกออก ตอนนี้ก็แปดโมงสี่สิบครับผม เรียนเห็ด นี่มาเก็บเห็ดพอหน่อยนี่ยังไม่ไปไหนเลย นี่เห็ดเพาะ มีอีกดอกนึง ครับ วันก็ได้แต่เห็ดเพาะ พี่น้อง เห็ดเพาะหินแห่ พอได้เก็บ มาตามหาเห็ดละโงกนั่นเนี่ย ครับพี่น้อง
อืม
ดูความสวยงามของธรรมชาติดอกนี้
อืม โอ้โห
ดินมันเหนียวเนาะ
อันนี้แงะก็จะ แตกอีก
มันอยู่ในรากมัน เนาะสี่ดอกครับ
ปีนขึ้น
ห้าครับ อืม
เหนียว
โอ้แตก
แตกที่หนูออกจาก
แตก อ่อนๆเด้อพี่น้องเด้อ เลยสิมาขมาเด้อ มือแดงครับพี่น้องครับ เดี๋ยว อ่ะพี่น้องดูความสวยงามครับ โอ้ครับ ขาวๆอ่อนๆนะพี่น้องเด้อนี่ เห็ดป่านี้เพิ่งออกออกหลังเขานะครับ คิดว่านะไม่งั้นไม่อ่อนขนาดนี้หรอก เก็บโดยเซียนเห็ดที่เก็บมาแล้วกว่า สิบครั้ง ยังไม่ถึงสิบครั้ง
ยังยังไม่ถึง
<laughs> นี่ร่มเดียวนะ
อีก
ร่มนี้มีอีกนะครับนี่ มาพี่น้อง
อ๋อ
มาดูความสวยงามครับ ความสวยงามของธรรมชาตินี่ครับ หนึ่ง อะไรนะไม่ใช่ สอง สามสี่ อ่อนๆครับผม
อืมนั่นนั่น
นะ โอ้ห้า โอ้ ข้ามเลย
อืม ที่เก็บไปได้ของนั้น
วันหัวแดงเด้อพี่น้องเด้อ เน้นระย้ำครับ เห็ดเผาะอ่อนๆครับผม หัวแดงหัวแดง
อืม
อืม
แอปเปิลเนี่ยเขาได้ขนาดนี้เลยเราคน
อืม
คนมองข้าม
เนาะ ขาวๆอวบๆขาวๆจั่วๆ
โอ้
ฮะ หึ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว นี่พี่น้อง อืม อืมอืม
เก็บแล้วนะ
เอา ใจร้อนเก็บเลย
ฮะ
ใจร้อนเก็บเลย นี่ อ่อนเด้อพี่น้องเด้อ โอ้
นี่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 เก็บ
โอ้
โอ้
โห
ย
ดอกนี้พี่น้องเอ้ย
นี่นี่ สองสองสอง น่ะ น่ะ ดีมันแกงดูดินะ
พี่น้อง เอาละวันนี้เราเจอ ป่าเห็ด
นี่แหละเขามองข้ามของแท้
นี่พี่น้องดู
นี่อีก เป็นปีกนี่ ต้นนี้จะขึ้นมา ไม่จำเป็นต้องเป็นต้นเลย เฮ็ดแดง นะ
นั่นแหละนั่นแหละ อ่ะพี่น้องนี่ หาเร็ว โอ้ขุด ไม่โดน ไม่โดนเห็ดเลย
โดนดิสองดอก
นะ ดู ดอกใหญ่ๆพี่น้อง
คุณดินคุณดิน
นี่ ดูพี่น้องดูโอ้นี่ ชมนี้ก่อน ชมความสวยงาม
อืม
โอ้น่ะแตก
แตกเลย
โอ้ย แตกก็ไปไป
แล้ว
อันนี้ ไงพี่น้อง แตกเคิร์ฟนี่ดอกนึงอยู่นี่ อืม นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง
นั่นแหละ
ใหญ่ๆครับ
นั่นแหละที่เขาว่าเขาเห็นแล้ว
วนอยู่แถวนี้ครับพี่น้อง อ่ะพี่น้อง ครับ อ่ะพี่น้องดูกลุ่มนี้ครับ ดู หกดอกพี่น้องเอ้ย ขาวๆอ่อนๆนะครับนี่นี่ ดูครับดู ห้าหกดอกครับ อ่ะพี่น้อง ดูความสวยงามก่อนครับนี่ อ๋อ เห็ดเผาะอ่อนๆนะครับ มันจะขึ้นตรงที่เขาเผา เผาตอไม้ขึ้นที่หลังเขาเลยนะครับ
เก็บนะครับ เจาะให้นะครับ เจาะให้นะครับ ระวังเศษกระเบื้องนะครับ
น่าจะได้โลกว่าพี่น้อง มาเขาบ้าน
ไม่แดง
ห้วยแดงนะครับ
จัด
พี่น้องดูความสวยงามครับนี่
หนึ่งอืม
มีไหม
อืม
นี่นะครับนี่ ดอกนี้แก่ อุ้ย
อืม
ทำลายกันนะนี่นี่ขุดนิดหน่อย อ่อนๆครับผม
ไม่ใช่ค่ะ เพื่อเพื่อ
ครับ ดูความสวยงามครับผม ดูครับ ตูนพูนกินพิน ขาวครับขาวอ่อนๆนะครับ ยากันยุงธรรมชาติครับผมนี่ ดินมันเยอะ นี่ครับดู นะพี่น้องนี่ดูความสวยงาม โอ้โหอะไร ขนมปังหรือไงเนี่ยโอ้โห สุดๆนี่ อื้อหือ ทำไมเธอช่างสวยขนาดนี้ อืม
เอาตัวใหญ่ๆก่อนไหนอีก ไหนนี่อ่ะ
ไม่มีแล้วเหรอ
เธอ
ไหนดูดิ
ไหน
อือหือ
เธอเดินผ่านไป เธอไม่เห็น อะไรอ่ะ
อ่ะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ เที่ยงครึ่งแล้วครับ ได้เวลากลับแล้ว โอ้วันนี้ได้เยอะ ได้เยอะครับถือว่าเยอะเลยเพราะว่าหนึ่งก็คือมัน
มันจะหวาน
เป็นปลายฤดูกาลของของเห็ด สองก็คือเราก็เพิ่งหัด มือใหม่หัดหัดเก็บ ได้ขนาดนี้ก็ถือว่า หมานครับ อ่อนนะครับพี่น้องนี่อ่อนๆเลยนี่ขาวๆ
ไม่เจอ
อ่อนๆขาวๆจั๊วๆเดี๋ยวเทใส่ถุงครับเอาถุงมา
เดิน เดินไม่มีต่อ ตึงขึ้นนี่ ขานี่มันแทง คิดดินคิดดิน
เป็นเชื้อเห็ดทั้งนั้นเลยนะ ถุงเราถุงใหญ่มาก ถุงใส่ปลานะครับ เอามาดัด ดัดแปลงใช้ประโยชน์ให้คุ้ม นี่เป็นไงครับนะได้แค่หน่อย ไงครับนี่ น่าจะโอ้โลกว่าเกือบสองโลแล้วครับพี่น้องครับ ไม้ก็คือ ห้วยแดงนะครับภูห้วยแดง ใคร สนใจก็ เชิญได้นะครับ อ่ะอันนี้ก็ลาแค่นี้ครับผม เพราะว่าเราต้องกลับไปพักแล้วก็ ตอนเย็น เอาเด้งๆออก ฟ้าฝนมาแล้วไปครับผมสวัสดีครับ อ่ะพี่น้อง
ปิ้นปิ้นปิ้น
เนี่ยปิดคลิปแล้วนะครับเนี่ยจะกลับแล้ว รถก็จอดอยู่เนี่ยทุกทีเลยนะครับ
อยู่นะครับ
เห็ดจะเกิดขึ้นข้างรถนี่ ดู นี่ครับนี่
รถหนึ่งครั้ง
ดอกนี้ อืมดูครับ
อ่า
มาดูฝั่งนี้ทีนี้นี่ เห็ดมันจะขึ้นข้างรถนี่
นี่อีกดอกนึง
นี่
เดี๋ยว สองสอง
นี่ นี่ครับดู ดูนะครับนี่ โหดอกนี้ เมื่อกี้นี่ว่าใหญ่แล้วใช่ไหม ดูดอกนี้ อืม อันนี้ไม่ใช่
นี่
นี่ โอ้ยใหญ่ อืมอืม
ปวดแตก
อืม อืมอ่ะ นี่ดอกนึงได้นี่ โอ้โอ้ดูดอกนี้ก่อน
โอ้นุ่น <laughs> ดันดิน
ดูดอกนี้พี่น้องดูดอกนี้
ดันดินขึ้นมา
โอ้โห
นุ่นจะใช่
โอ้ เฮ้ย
โอ้ยดันดินขึ้นมา
อืม
น้องได้
อืม
น้องได้อยู่สองคน ออกออกมา ก็ผิดอันป่ะ
เอาเฮ้ย
มาผิดอันป่ะ
นี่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  อันนี้อันนี้สองดอกหรือดอกเดียวถ้าดอกเดียวดอกเบลอเลยเนี่ยโอ้โหสองดอก
อืมสองดอกคู่
อืม
ต้องกลับบ้านละ
มีไหมดีนะเดินเลยมา เดี๋ยวเดินดูก่อนพี่น้อง